พี่น้อง ขอทำลายไหลน้ำเจ้า
ขอเสียงพี่น้องคนมักมวนดังๆแน่
มันจะแซ่บ โอ้คุณอ่ะ
ความรักความแพงความเมตตาพี่น้องลพบุรีนะครับมาเตือนเป็นคุณตุกเตือเลยนะครับป้าดนะครับพี่น้องมาให้กำลังใจมือนี้นะครับ
คุณอ่ะพ่อบอก นี่แต่บอกมองเถอะ มันแต่น่าสมสม แมนแท้ล่ะ พี่น้องแมนแท้
ขอบคุณทุกความหักทุกแห่งใจพี่น้องอยู่ข้างหลังเป็นยังไงเนาะอยากเอากันเด้อพี่น้องเฮานะครับบ่มีหมองโยนบ่มีหมองนางแล้วนะครับพี่น้องให้กำลังใจบอสกับสอแอนเนาะลูกหลานที่งานหมอลำใจเกินร้อยครับเดินทางมาจากบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบ้านโนนแสดงตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามด้วยการนำทีมของพระเอกหมอลำใจเกินร้อยครับพระเอกบอยศิริชัยสร้างสรรค์งานโชว์ยิ่งใหญ่อลังการ
ของแท้ไว้สาธุ แม่แม่แม่ อยากกินตำบักฮง ไอ้ อันเพิ่นอัน ทักมาว่าสิฮอดวัดแล้วตำบักฮงไว้ทาแน่ว่าสั่น ตำซั่ว เผ็ดเปรี้ยวหวาน อาจจะใส่สุดให้น้องแล้วเร็วโอ้ย
หมอลำใจเกินร้อยปีที่เจ็ดครับหมื่นนำผลงานการแสดงมาฝากก่อนพี่น้องลงพื้นที่พี่น้อง อำเภอโคกสำโรงเนาะขอบคุณรางวัลน้ำใจครับพี่น้องให้พิธีกรทำขึ้นมือนี้ครับขอให้ใหญ่ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยหัวสีมากขอให้ถูก
เออ บ่เธอบ่ทอง เนาะ
ข่อยวินรถข่อยวินมือเนี่ย
สามโตตรงผู้ใดก็เล่น
เต้
ข่อยมาดมยาประสานขับรถ
เลข อยากให้ด้วยคือกัน
ญาติครับ
ช่วงนี้ครับขอนำมาเพื่อแฟนมาเข้าสู่บรรยากาศงานเพลงลูกทุ่งช่วงแรกมาต่อกันที่กับศิลปินเพลงหนุ่มเสียงดีนี่คือพระเอกปีนฤบดิน
ครับสวีทสวัสด บ่อหลังนั่งสองคน บ่อหน้าน่ะ โอ้ มานั่งน้ำกันนะเนาะ มันจะเสียบป่ะพี่น้อง สอนแล้วกินแต่เสียบแล้วตัวแห้งเลย ทักมาหาข่อยถ้าขึ้นเสียขึ้นรถ เสียฮอดวัดแล้วตำห้องไม่ทานแม่ก็อยากแห้งวัสลอ อยากได้สมสมสั่งเผ็ดเปรี้ยวหวาน นี่ นี่แพ้นี่กระซิบนี่เฮ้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 เอากันอ้าพี่น้องทำไมเราสอดกินแล้วเราบอกแต่เสียบบ่พี่น้องคอยว่าต้องแมนแท้ล่ะ แท้แมนแท้แน่นอนก็ต้องเบาเรื่องลิขสิทธิ์นะคะตอนนี้เขาเบาทมลิขสิทธิ์เพราะเบาไม่ได้ลิขสิทธิ์เอ้ยอ่าอ่าอ้ำอ้ำอ่า อ้ำอ้ำอ่าอ่าอ่ากินอ่า เอ้ย กินกินกินคุณหามยอดผักม่วง ผักม่วงอ้าว อ้าว อ้าวไปกับแม่ เออเออเออ เออ เออเออเออ แซ่บวะ เข้มบ่บ่เข้มเป็นบ่ บ่เข้มบ่เนี่ย คือการไม่เข้ม ก็แซ่บอ่ะ อ่า กินแล้ว กินหลายๆฮะเราเสียสัญญากันลูกเขาจะพา เออ เออ เอาเอา เอาเอา เอาเอาเอา พอที่จะมาขอถ่ายรูปน้ำบน นะครับ กินข้าว เขาว่าหิวข้าวบ้า พี่น้องสำเร็จแล้วครับพี่น้องบ๊ายบาย